สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วนี่เราก็อยู่กันในเกม World War Z วันนี้เราก็มาอยู่ในเมืองใหม่แล้วนะฮะเมืองที่3 Chapter ที่1 Crossbow อะเราไม่ค่อยเจอ Crossbow นะไม่ค่อยได้เล่นเลยเคยได้เล่นอยู่ฉากหนึ่งประมาณเมืองที่1แหละที่มันแบบเล่นหลายๆรอบอะนั่นแหละเคยเล่นอยู่ ลูกซองมั่งดีกว่าวะยังไม่เคยเล่นลูกซองนะไป let's go วันนี้รู้สึกว่าจะมีคนหนึ่งคนไอ้สองคนนี้เป็นบอทไม่ใช้ดีกว่าปืนลูกซองมันกระจอกแล้วเราจะตายถ้ามันมาเป็นฝูงไงก็ไม่รอดหรอลูกซองอ่ะต้องยิงอีกเหรอโอ้ my god UMP จัดไปแต่มันไม่ค่อยแรงมันดูกากๆไม่รู้ปืนนี้แต่มันก็ยิงตายนะ อุ้ยลืมดูชิบหายเกือบโดนแล้วเมื่อกี้ Find the hole เก็บศูนย์ก่อนศูนย์หมด เฮ้ยปืนอะไรวะเนี่ย AK เหรอไม่ใช่ปืนหาอะไรไม่รู้เล่นแม่งเลยปาระเบิดก่อนระเบิดเยอะ เออปืนนี่แรงกว่าอีกดูดิ ยิงล่วงมันแถบไปได้แล้วไปได้แล้วมาอยู่แล้ว เกลียดอยู่ เอ้ากดแล้วก็กลับไปที่เดิมเพื่ออะไรเนี่ยคือต้องรอคนมาให้หมดอ่ะอันนี้ก็ต้องใช้ sticky bomb เขาไม่มี sticky bomb เฮ้ยรู้สึกว่าจะหมดแล้วนะไปไหนอ๋อมันให้ไปตรงนั้นไปตรงนั้นเอาดวนไอ้บอทเรนไปคนเดียวก็ได้วะ มันต้องมาเปิดนี่เฉยๆวะปืนอะไรวะเนี่ย M4 อ่ะ อุ้ย M4 ดีมาก ทำไมมันเป็นห้องอย่างนี้ทุกห้องเลยวะ หรือห้องเดิมวะเนี่ยเรากลับมาห้องเดิมเหรอวะไปแล้วนะ my friend ไม่รอแล้ว โอ้ยหานี่มา <laughs> คือไอ้สองตัวเนี่ยแม่งเราไปคนเดียวไม่ได้ไม่ตายแน่นอนไอ้ตัวที่มันกระโดดเมื่อกี้แล้วก็ไอ้ตัวใหญ่ๆนั่นน่ะเฮ้ยเพื่อนมีโดรนมันเอาโดรนมาไหนวะเพื่อนอยากเท่เลยวะ สายเติมนี่วะไปเร็วๆเลยด่วนๆเลยไม่ต้องรอแล้วเฮ้ยเราอยู่บนพื้นน้ำแข็ง อ้าวเรามีภาระมาอีกหนึ่งคนแล้วประหาร เดี๋ยวมันยิงไม่ได้ไปไหนต่อ รู้สึกว่าได้ยินเสียงซอมบี้มาเป็นฝูง ใช่ไหม เมื่อไหร่มึงจะคุยกันเสร็จวะเนี่ยกูอยากไปแล้วอยากลุยแล้วอ้าวเรามีปืนให้เล่นใหม่แล้วสกาไม่เอาสกามยิง เหมือน M16 กับสกาโคตรกากเลยกูไม่เอาหรอกเปิดประตูแล้วมึงจะปิดทำไมเมื่อกี้มันก็เปิดอยู่ หายเอาปิดเหรอวะ เพื่อ มึงไปกับกูมึงก็รอดแล้วไม่อยากรอดหรือไงโอ้โหมาอีกแล้วมันน่าดีใจเสียเหลือเกินมาอย่างนี้เนี่ย ห้ามให้มันเข้ามาใกล้เพื่อน เอาปืนใหญ่ก่อน สาดกระสุนอย่างเต็มที่ ปืนหนัก เอาหมดกระสุนปืนหมดเรามีไอ้นี่อยู่ sniper จัดสักหน่อย sniper มันค่อยได้เล่นนะมีแค่6นัดรู้สึกว่าจะยิงเป็นระเบิดเนี่ย นี่ไง โอ้อย่างเฟี้ยว sniper กู นี่ ยิงดีๆไม่ยิงเว้ยหมดหรือยัง โอเคหมดละไปต่อเอายังไม่หมดอ่ะหาอะไรวะเนี่ย ร้องทำไม เราใช้ปืนพกไปก่อนนะตอนนี้ มันจะได้ไม่เปลืองเอาปืนพกหมดเก็บกระสุนก่อนไม่มีกล่องเก็บกระสุนเหรอตายแล้วอ๋อมีอยู่ข้างบนไหนอะ อ๋อนี่กล่องกระสุนอยู่นี่โอ้โหมาอีกแล้ว โคตรดีใจเลยดีใจก็บานแล้วมาอย่างเยอะ มึงรวมตัวกันมาทำไมเยอะแยะ ฮะโอ้โหมันวิ่งลงมาได้อย่างนี้เราก็เสร็จมันนะดิครับถ้ามันมาเยอะกว่านี้นะตายแน่นอนมาเยอะแค่ไหนก็ตายพวกมึงอ่ะอย่ามาเลย ปืนก็หมดละเก็บปืนก่อน
Get the supplies and head to the church.
เอาผ่านแล้วอะไรวะ
Sveta, you'll come with us.
I need to find our team.
Red Square is no man's land. We'd never make it.
There is a chance. I cannot leave them to die.
Father, you're a good man, but you're an idiot.
And you're a smart man, but you're lost.